คันเขาเส้นนั้นมันสิไปบ้านเราเลยนะก็สิว่าจั่งซั้น เดี๋ยวเราจะโง่ไปไหมมันอยู่บ่ไกลดอก
มันสิบ่ไกลก็เข้าไปอีกเด้อยาย
บ่ ได้มาแล้วแวะหาเพิ่นแหน่คิดฮอดเพิ่น
แต่มันง่วนนี่แง่งขนาดพี่น้องเอ้ยแว่ทาง3หม่อง4หม่องแล้ว
อาเว้าดู
<laughs> เออ
สวัสดีผู้ชม128ท่าน128
ตอนแรก100 400แล้วพี่น้องมื้อนี้ตั้งเป้าไว้500ท่านบ่ได้มาร่วมนำกันเลย
มัน ผู้ใดโทรมาตอนนั้นป๋าเจ้าจังได้รับ
ญาติพี่น้องเฮานี่ล่ะเพิ่นโทรเข้ามาก็เลยโทรศัพท์เลยตัดไปพี่น้อง
นั่นเห็นบ่ ทั้งอันร้องเพลงทั้งเบิ่งทาง ว่าแล้วอีหลีมันสิหลง
บ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปสกลนครซะก่อนจั่งโง่มาอุดรได้เวลาแสดงพอดี
อยู่คนละ โอ้ยไปหนองคายก่อนก็ได้ไปเล่นโขงก่อนยังคือมาก็ได้
อิ๊ว เอา ยังไงต้องเข้าหนองหานล่ะครับท่าน
โอ้ยเฮามาถึงแล้ว เดี๋ยวเด้อเฮาไปเรียนพุ่นบัดนี้
มาไปหนองหานก่อนเด้อ
บ่แม่นห้วย นี่ๆๆเดี๋ยวเบาๆเบา
มันจะไปบ้านดุงได้ไงจะไปสว่างแดนดินไปไกลก็อีก
ๆนี่ๆเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นี่เหรอ
เลี้ยวขวาเออเลี้ยวไปโลด เลี้ยว
เอาแล้วครับพี่น้องย่อยพวงว่าผมแวะทางอีกแล้ว
เออ บ่ ถ้าเขา ตัวเขาต้องเข้าเป็นทุนมันจังสิแม่นไป ไปยาม พอหักแม่หักก่อนพี่น้อง
ครับ
ไปกินปลากินข้าวก่อน ก็บ่ได้โทรบอกล่วงหน้าเบิ่งเพิ่นสิวางเลย
เสื้อไผ่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพร
เอาละครับพี่น้องบัดนี้พี่น้องระวังแล้วครับเป็นนี่
ส์ บรรยากาศหนานั่งอีหลี
มีการเสื้อไฟเกิดขึ้นเลยครับ
บรรยากาศหนานั่งบอกได้คำเดียวว่าหนานั่งมากมาก
พอดีไปฮอดเพิ่นบ่อยู่บ้านเพราะว่าบ่ได้บอกเพิ่นล่วงหน้า
อยู่เพิ่นอยู่หน้าเพิ่นอยู่หน้า อันนี้เขาออกไปหาเพิ่นอยู่หน้าเด่น ยันเป็นหน้า สิพาพระเยสุขุมไปสาบานหลักก่อนอยู่ศาลอันที่ยังก็ไอ้พ่อแดงนี่ไปทั้ง
ซ้ายขวา
นี่
จะว่านี่ซ้ายวางสิโอ้ยเนาะ
เขาเจ้าหลอกคล้องไม้เขาเจ้าเทคอนกรีต
มาแต่ทางใดล่ะพี่น้องนี่พะนะมันก็บ่จักผู้สิไปนำแล้วไปนี่แล้ว
นี่มันล่ำแก้บนอยู่นี่ก็ไปสมจิตอยู่นี่ศาลนั่น
เอาเหรอไปศาลเนี่ย
โอ้ขังอีหลีนี่เนี่ย
โอ้มีโอกาสได้มา
พี่เขาไปนี่เลยพาไปนี่พาไปนี่
คารวะแล้ว ถูกคุ้มครองลูกหลาน
ทำโคกไม้ซะหน่อยไปนี่ นี่แหละมาล่ำอยู่นี่ล่ะคนหลายหลาย ปู่จันแดงมาได้ ปู่จันแดง
ศาลปู่จันแดง อาจารย์ผู้จันแดง
หันไปหาสุขุมแน่ครับ จีบสาวหน้าฮ้านแหน่ยายปวงเลี้ยวขวาเด้อป๋า
ก็
สวัสดีครับผม FC พ่อยุทธจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน ยายปวง
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ยายปวง กับอาจารย์สุขุมพยานรักสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เต็มปากเต็มคำเนาะไปก็ได้ <laughs>
หันไปยังพญาสุขุมมันน่ะ
เอออย่าหันมาต่อคนผู้ให้หันไปทางคนสวยพุ่นละ
คือบ่เบิ่ง GPS ครับพ่อ
บ่ได้
มันจังรวดเร็ว
<coughs> บ่ได้ใส่ใจพี่
กับ GPS ล่ะพาหลงอาจารย์คุมเอ้าติดเลยเด้อระวังเด้ออยู่ซ้ายมือ เอาหน่อยพยายามลง
เจตนามาจังซี่ครับเจตนามาจังซี่
ไปอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เอาออกจาก GPS เจตนามาตรงนี้นี่บ่
บ่ไปอีกไปอีกนี่มันคือต้นกล้วยต้นกล้วยขนาด
โอเค
เลี้ยวซ้ายมันมีทางเลี้ยวลงไป
บ่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเจตนามาแบบนี้เอาสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคน
ทางลงนี่คุณ
ช่องคนสั่งงานศิลป์ลำเพลิน
นี่
Official นะครับมื้อนี้แวะเวียนกันมายามพี่ยามน้องยามพ่อยามแม่กันไปได้อยู่บ่คือบ่จอดนี่
ให้ ได้
ถอยออกมาติ
แต่ว่าจอดนี่ก็ได้เด้
ถอยออกมาง่ายมัน
เออมันพอมันบ่ได้เกี่ยวเข้าออก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ FC แฟนคลับที่เกียรติติดตามกับช่องคนสั่งงานศิลป์ลำเพลิน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
Official นะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง